สวัสดีค่ะ ดิฉันนลินทร์มีวงค่ะ และ
ดิฉันอุมาวดีแหล่งสนามค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านเพชรเกษมบุฟเฟ่ซีฟู้ดค่ะ
ค่ะ เราสองคนนะคะจะพามาดูแรงงานเพื่อนบ้านนะคะ ที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยที่ผ่านระบบ เอ็ม โอ ยู ค่ะ ว่าเขาจะมีประสบการณ์หรือวิถีชีวิตในการทำงานอย่างไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
แรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย โดยผ่านระบบ เอ็ม โอ ยู ซึ่งเป็นข้อตกลงในการทำสัญญาระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาว ซึ่งมีขั้นตอนในการทำเอกสารในการเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย โดยใช้เวลาดำเนินเอกสารระยะเวลาอยู่ที่ สองถึงสาม เดือน มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินเอกสารประมาณ สองร้อยแปดสิบสาม บาท ในการเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่แต้ว ก่อนพี่แต้วเข้ามาทำงานในประเทศไทย วิถีชีวิตของพี่แต้วในประเทศลาว พี่แต้วได้ทำอาชีพหลากหลาย ทั้งการตัดหญ้า ปลูกผัก นายจ้างจึงได้ชักชวนเข้ามาทำงานในประเทศไทยกับญาติพี่น้อง พี่แต้วจึงตัดสินใจเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย เนื่องจากวิกฤตเศรษฐกิจ การเข้ามาทำงานในประเทศไทย ซึ่งมีค่าแรงขั้นต่ำที่สูงกว่าประเทศลาว เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวให้ดีขึ้นกว่าเดิม พี่แต้วได้ค่าแรงในการทำงานวันละ สามร้อย บาท โดยพี่แต้วจะต้องส่งเงินกลับบ้านเพื่อจุนเจือครอบครัวที่ประกอบไปด้วยครอบครัวที่มีพ่อ แม่ น้องสาว ที่อาศัยอยู่ประเทศลาว พี่แต้วส่งเงินให้ครอบครัวโดยผ่านนายจ้าง นายจ้างเป็นคนดำเนินการให้ โดยจะส่ง สอง เดือนต่อครั้งประมาณ เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท การข้ามเข้ามาทำงานในประเทศไทย โดยพี่แต้วเล่าว่า เมื่อ สาม ปีก่อนพี่แต้วได้เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทย ซึ่งพี่แต้วได้เล่าว่ามีญาติพี่น้องที่ทำงานในประเทศไทย ชักชวนให้เข้ามาทำงานร้านเพชรเกษมบุฟเฟ่ซีฟู้ด การที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยในช่วงแรก พี่แต้วมีปัญหาในการปรับตัว ทั้งการพูดคุยไม่กล้าตอบโต้ มีการแก้ไขปัญหาคือ ได้รับการดูแลช่วยเหลือและสอนงานจากนายจ้าง สอนการทำงานทุกอย่างให้พี่แต้วค่ะ โดยพี่แต้วนะคะได้รับสวัสดิการผ่านระบบประกันสังคม ซึ่งพี่แต้วจะต้องชำระค่าสวัสดิการประกันสังคมเดือนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และได้รับสวัสดิการจากนายจ้างในเรื่องของที่พักอาศัยฟรีแต่
ก็ ประมาณ สิบโมงแล้วแล้วแล้วงานเลยกินข้าวกินข้าวแล้วนอนพักผ่อนแล้วก็สี่โมงสี่โมงแลง
ค่าน้ำค่าไฟนะคะ ต้องจ่ายเอง ได้รับเงินพิเศษ ไม่มีวันหยุดแต่สามารถที่จะลาหยุดเองได้ ในระยะเวลา สอง ปี นายจ้างให้ลาหยุดกลับบ้านได้หนึ่งครั้ง เวลาในการทำงานของพี่แต้วนะคะ จะทำในช่วงเวลา แปดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้านะคะ จะทำงานเสร็จประมาณ สิบโมงเช้า หลังจากนั้นนะคะ ก็จะทำธุระส่วนตัวกินข้าวพักผ่อน และจะเริ่มทำงานเตรียมของเปิดร้านในช่วงเวลา สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ จึงจะเก็บของปิดร้านค่ะ
ค่ะ อันอ้ายชื่อหยังเนาะค่ะ
ครับครับ
ไอ้แต้วไอ้แต้วไอ้แต้วเป็นคน
ครับ คนลาว
คนลาวอยู่อยู่เขตใดค่ะ
ครับ อยู่ แขวงคำม่วน อยู่ข้ามสะพานนครพนม
อืมค่ะทางนครพนมอ่า
ครับ
ตอนไอ้แต้วอยู่ลาวไอ้แต้วเฮ็ดงานอิหยังแหน่ค่ะ
ใช่ครับ มาครอบครัวมาเฮ็ดงานที่ ต่อเฒ่าแก่ที่ต่อให้เฮ็ดงานที่นี่ต่อน้องสาวต่อ อ่าพี่ชายนี่ต่องานให้
พี่ชายติ
ต่ออยู่ว่าเราบ่มีงานทำแล้วก็มาเฮ็ดงานที่นี่
อืม
ประมาณเข้าสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
ครับ ที่เขาให้เดือนละว่าสาม เงินเดือนเขาให้
เอ่อ อยู่ อยู่พู้นนี่ คันเป็นอยู่ อยู่ลาวเงินเดือนได้ต่อมื้อ เอ๊ย อ่า เงินได้รายมื้อจักบาท คันเฮ็ดงานต่อมื้ออยู่ประเทศลาว
ประมาณ สามร้อย
สามร้อยบาท
ครับ
แล้วก่อนอ้ายแต้วจะมาเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่อ้ายแต้วได้ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศอื่นจั่งซี้บ่จ๊ะ
ไม่ใช่ครับมาเฮ็ด เฮ็ดงานครับตัวเฮ็ดงานคดี แต่ว่าเฮ็ดงานคดีอื่นก็ว่าที่บ้านบ่มีงานทำแต่แล้วมีแต่ตัดยางอยู่บ้าน แล้วก็เฒ่าแก่จะติดต่อให้ให้เจ้าบ่ให้กลับบ้าน
เอ้า ประมาณ